ครับก็สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Mr. M DIY นะครับ ก็สวัสดีผู้ติดตามผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมา ทดสอบนะครับ การกินกระแสของแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่าผมเอาแบตเตอรี่นะครับ ที่ขนาด Amp ไม่เท่ากัน และเป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ กับแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ของใหม่มือหนึ่งที่ แอมป์เยอะกว่านะครับ จะมาดูว่าเราจะต่อขนานกันได้ไหมนะครับ เพราะว่าแอมป์ไม่เท่ากันนะครับ แต่โวลต์ แล้วก็แบตชนิดเดียวกันนะครับ แต่แอมป์ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็เป็นแบตมือสองแล้วก็แบตมือหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ซึ่งในตู้นี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ฟอสเฟตนะครับ120 แอมป์นะครับมือหนึ่งนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพก็100%นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่มือหนึ่ง ส่วนแบตเตอรี่ชุดนี้นะครับ ที่ผมได้ลงประกาศขายไปนะครับ เป็นแบตเตอรี่มือสองนะครับ ซึ่งก็ยังขายไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเอามาต่อ ร่วมกันนะครับ มาต่อขนานนะครับ เพื่อใช้งานไปพลางๆก่อนนะครับ ดีกว่าตั้งอยู่เฉยๆนะครับ ซึ่งผมก็ต่อขนานกันนะครับ บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ก็จะออกมาจาก BMS นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วลบนะครับ อันนู้นเป็นขั้วบวก แล้วก็ ขั้วลบก็ จาก BMS เหมือนกันนะครับ ออกมาแล้วก็เข้า R shunt นะครับ เพื่อวัดกระแสนะครับ แล้วก็ขึ้นเข้าเบรกเกอร์นะครับ ส่วนอันนี้ก็ขั้วบวกนะครับ ก็ต่อจาก ขนานมานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ วัตต์ที่ใช้อยู่นะครับ ก็600 วัตต์นะครับ 2.8 แอมป์นะครับ แอมป์ AC นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ใช้กับ หม้อหุงข้าวอยู่นะครับ แล้วก็ตู้เย็นนะครับ ส่วน ชาร์จตอนนี้นะครับ ไม่ค่อยมีแดดนะครับ ก็ได้อยู่7 แอมป์นะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับอินเวอร์เตอร์ก็ดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ เพราะว่า charger ชาร์จได้ 7 แอมป์นะครับ ก็ไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ที่อินเวอร์เตอร์ดึง จากแบตไปใช้นะครับ 19 แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับ วัด แอมป์กันนะครับ อันนี้วัดแอมป์จากแบตลูกเก่านะครับ ก็ กระแสนะครับ ที่ดึงไปนะครับ 6.3 นะครับ 6.3 แอมป์นะครับ อันนี้จากแบตเตอรี่ลูกเก่านะครับ แล้วก็ กระแสที่ดึงจากแบตเตอรี่ลูกใหม่นะครับ เป็น 14 แอมป์นะครับ แล้วก็แสดงให้เห็นได้ว่านะครับแบตเตอรี่ แอมป์ที่ขนาดมากกว่า จะ ดึงแอมป์มากกว่านะครับ จะดึงไม่เท่ากันนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ลูกเก่านะครับที่แอมป์น้อยกว่าก็ ดึงแอมป์น้อยกว่านะครับ หรือชาร์จน้อยกว่า ก็อันนี้ผมก็เอามา ทดลองดูนะครับ ซึ่งประกาศขายไปแล้วนะครับแต่ยังขายไม่ได้นะครับอันนี้ก็ใส่โลนะครับ ตีกล่องไม้นะครับมีเหล็กสตั๊ดเกลียวนะครับ ฝั่งละ2เส้นนะครับเป็น4เส้นแล้วก็มีอะคริลิกแผ่นใสปิดด้านบนนะครับมี Active Balance แล้วก็ BMS นะครับ BMS ตัวนี้นะครับชาร์จ30ใช้60แอมป์นะครับ 8S 24 โวลต์นะครับ ลิเธียมนะครับ ก็ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับแต่ผมที่ประกาศขายเพราะว่าผมต้องการทำเป็นกล่อง solar box นะครับแบบมีแบตเตอรี่แล้วก็ อุปกรณ์ในตู้เดียวเลยนะครับ ซึ่งมันจะ สะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับ อันนี้ผมก็ประกาศขายอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับสภาพนี้เลย ครับก็ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดถูกใจ ให้ช่องกับผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ